กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับปัดไปก่อนHalloween look นี้นะคะทุกคนเป็นลุคที่สามแล้วนะคะสำลุคที่สาม ลุคที่สามนะคะสำหรับฮาโลวีนปีนี้นะคะทุกคนลุคที่สามในวันนี้นะคะอ้ำจะมาแต่งเป็นมัมมี่ แกเขินนะฉันจะมาแต่งเป็นมัมมี่คืออันจริงไม่เคยแต่งเป็นมัมมี่แล้วก็ไม่เคยลองแต่งด้วยวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะมาลองไปพร้อมๆกันนะคะกับลุคมัมมี่ในวันนี้ซึ่งมัมมี่ในวันนี้ที่อ้ำจะแต่งนะคะทุกคนไม่ใช่มัมมี่ที่เป็นแบบว่าห่อทั้งตัวแบบมัมมี่จ๋าเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบว่ามัมมี่แบบ feel แบบ sexy girl เออซึ่งอ้ำขอขอบคุณ inspiration นะคะรูปนี้ค่ะทุกคนขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มแต่งกันเลยนะคะทุกคนซึ่งวันนี้อ้ำจะมาแต่งไปเล่าไปนะคะในเรื่องของมัมมี่ตัวแรกว่าใคร เป็นมัมมี่ตัวแรกแล้วมันอยู่ดีๆมันกลายเป็นมัมมี่ได้ยังไงทำไมถึงต้องมีมัมมี่ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะฉันน่าจะแต่งเป็นมัมมี่แต่ว่าพันไปพันมาเป็นไรแม่ไม้มวยไทยเออก่อนลง makeup ก่อนลงอะไรต่างๆนะคะทุกคนเราควรจะ clean หน้าให้สะอาดนะคะแล้วเราก็ควรบำรุงก่อนแต่งหน้าทุกครั้งเนาะวันนี้นะคะอ้ำจะใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะชาดา เลอมิวส์อัลเลอร์มิล Magical Bite ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเชิงเวชสำอางค่ะทุกคนเขาก็บอกอยู่นะว่าเป็นเซรั่มเชิงเวชสำอางซึ่งคนแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้รวมไปถึงคนท้องก็ใช้ได้ปราศจากสารอันตรายแบบจริงๆเลยนะคะทุกคนนี่อ้ำจะบอกกันเลยนะคะว่าอ้ำชอบมากๆเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของสิวรอยดำรอยแดงสิวอักเสบสิวผดหลอดของเขาจะเป็นแบบนี้นี่นะคะทุกคนหลอดของเขาจะเป็นแบบนี้คือจะบอกว่าหลอดแบบหรูหราหมาเห่ามากๆคืออ้ำมาชอบตรงที่เซรั่มตัวนี้นะคะทุกคนเขาเป็นเซรั่มที่เนื้อใสเกลี่ยง่ายและที่สำคัญคือบางเบามากๆคือสิ่งที่ทำให้อ้ำมาชอบมากๆเพราะว่าหนึ่งอ้ำเป็นคนแพ้ง่ายนะคะทุกคนเขาเคลมมาว่ามันเป็นเซรั่มเชิงเวชสำอางอ้ำไว้ใจมากๆเลยเกลี่ยง่ายและซึมซาบเร็วมากๆมันไม่ทำให้อุดตันนี่คือแบบปังมากๆ
ที่สำคัญไปกว่านั้นเซรั่มเลอมิวเนี่ยเขาจะทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะทุกคนสำหรับใครที่เป็นผิวแบบอ่อนแอผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยควรที่จะใช้เลยเพราะว่าตัวนี้มันจะปรับสภาพผิวของเราให้แข็งแรงขึ้น
ผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นกระจ่างใสขึ้นด้วยที่สำคัญค่ะเซรั่มเลอมิวเนี่ยเขายังช่วยปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี และรังสีอินฟราเรดด้วยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญจะชะลอความแก่ของเราด้วยนะคะทุกคนพอเป็นใสๆอย่างนี้คืออ้ำทาไปนะคะทุกคนคือแบบชอบมากเนี่ยตอนนี้คือซึมเข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกรู้สึกได้เลยว่าซึมเข้าไปแล้วนะคะส่วนมากอ้ำจะใช้เป็นประจำทุกวันนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะคะแล้วตอนไหนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยอ้ำจะลงไปด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นการเตรียมผิวที่ดีมากๆตัวนี้ไม่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงและสามารถรับเครื่องสำอางหนักๆอะไรเงี้ยปังมากค่ะทุกคนราคาถูกมากๆอ้ำซื้อมาเพียงหลอดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเองคือใช้ได้นานมากๆค่ะทุกคนก็แบบว่าสั่งผิดอย่างงู้นอย่างนี้สามารถทักไปที่เพจของเขาได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะขึ้นตรงนี้ไว้แล้วก็จะขึ้น ลิงก์ Lazada ของเขาไว้นะคะทุกคนเผื่อใครที่แบบชอบช็อปใน Lazada อย่างเงี้ยสามารถกดลิงก์ตรงนี้ไปได้แล้วก็ไปโผล่ที่ใน Lazada เลยคือปังมากๆนะคะทุกคนใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะคะเราสามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจของเขาได้นะคะทุกคนเขาลงข้อมูลของเขาไว้หมดทุกอย่างแล้วโอเคเดี๋ยวอ้ำทิ้งช่องทางการสั่งซื้อติดต่อทั้งหมดนะคะทุกคนของ Le Muse ไว้ในช่องคอมเมนต์ของอ้ำนะคะช่องข้อความใต้คลิปของอ้ำนะคะทุกคนใครที่สนใจเนี่ยก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยเนาะทุกคนใครที่มีปัญหาเนี่ยอย่าปล่อยให้มันเป็นนานนะคะทุกคนเพราะเราจะขาดความมั่นใจเนาะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่าแล้วเราไปเล่าเรื่องสนุกๆกันดีกว่าค่ะทุกคนเรื่องราวของมัมมี่นะคะทุกคนมันเกิดขึ้นที่ประเทศอียิปต์นะคะทุกคนใครๆก็รู้แหละว่ามัมมี่เนี่ยมันเกิดขึ้นประเทศอียิปต์แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่ามัมมี่ตัวแรกเนี่ยมันคือใครกันแน่นะคะทุกคนเรื่องมันเกิดที่เทพเจ้าสองคนค่ะทุกคนคือเขาเป็นสามีภรรยากันนี่แหละชื่อว่าเทพเจ้าเกฟกับเทพเจ้านูตสองคนนี้เขาเป็นเทพเจ้าแห่งโลกแล้วก็เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเขามีลูกด้วยกันนะคะทุกคนทั้งหมดห้าคนคนแรกเป็นพี่โตสุดก็ชื่อว่าโอซิริสนะคะคนที่สองนะคะก็เป็นเทพเหมือนกันชื่อว่าออรัสตามมาด้วยเทพเซตรองมาก็ตามมาด้วยเทพีไอซิสนะคะแล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นเทพีเนฟซิสนั่นเองค่ะทุกคนห้าพี่น้องคนนี้นะคะทุกคนเขาเป็นเทพทั้งหมดซึ่งโอซิริสเนี่ยก็แต่งงานกับน้องสาวของตัวเองนะคะทุกคนที่ชื่อว่าไอซิสนะคะทุกคนโอซิริสเนี่ยซึ่งเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่มากๆและเป็นเทพที่แบบจิตใจดีมากๆเขาปกครองอยู่ที่มนุษย์โลกนะคะทุกคนคือเป็นแบบสถานที่ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะตอนนั้นเนี่ยก็แบบปกครองแบบอย่างดิบดีนะคะทุกคนดูแลรักประชาชนมากๆนะนางก็อยู่กันอย่างมีความสุขกับภรรยาของนางนะคะแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันก็ต้องมีตัวร้ายใช่ไหมล่ะเออมันก็ต้องมีตัวร้ายซึ่งตัวร้ายในเรื่องเนี้ยคือมีนามว่าเซตค่ะทุกคนเซตเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องกันนั่นแหละใช่ปะคือแบบเป็นน้องแล้วแบบว่าเป็นแบบอิจฉาไงอิจฉาพี่ที่แบบว่าเออได้ปกครองนู่นนี่นั่นจะฆ่าพี่ชายของตัวเองให้ตายไปเลยคือโหดมากๆก็เลยแบบว่าจัดงานเลี้ยงขึ้นมาค่ะทุกคนงานเลี้ยงนี้ก็เลยเชิญเทพต่างๆนะคะทุกคนมาร่วมงานซึ่งเซตเนี่ยก็หวังที่จะฆ่าพี่ชายตัวเองในงานเลี้ยงนี้นะคะทุกคนจึงสร้างโลงศพขึ้นมาค่ะทุกคนสร้างโลงศพขึ้นมาแล้วก็เอามาเซอร์ไพรส์ในงานบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะถ้าใครนอนในโลงศพเนี้ยแล้วพอดีตัวคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปเลยเทพทุกคนก็เลยอุ้ยตื่นเต้นจังเดี๋ยวฉันจะขอลองนอนหน่อยนะอะไรอย่างนี้เทพทุกคนก็ลองนอนลองเข้าไปนอนในโลงศพที่เซตสร้างซึ่งเชื่อไหมไม่มีใครนอนแล้วพอดีกับโลงศพนี้เลยคนสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือเทพโอซิริสนั่นเองโอซิริสเนี่ยลงไปนอนในโลงศพนะคะทุกคนปรากฏว่าพอดี เฮ้ยโอซิริสคือไปนอนในโลงศพแล้วมันพอดีอ่ะทุกคนว่าเซตเนี่ยนางทำโลงศพมาเพื่อให้พอดีตัวกับโอซิริสนางวัดตัวมาแล้วว่าแบบโลงศพเนี่ยจะต้องเป็นของแกนางพี่ชายตัวดีพอโอซิริสเนี่ยนอนลงไปในโลงศพเซตเนี่ยก็รีบจัดการไล่พลังปิดโลงศพนี้ทิ้งปิดไปเลยปึ้งให้เปิดไม่ได้ปึ้งทุกคนตกใจฮะ อะไรยังไง แล้วเซตก็รีบทำการเอาโลงศพเนี่ยไปลอยทิ้งในแม่น้ำไนล์ค่ะทุกคน เมียของโอซิริสเนี่ยก็คือไอซิสเนี่ยตกใจและร้องห่มร้องไห้มากๆ ผัวฉันทำไมเธอทำกับผัวฉันแบบนี้ เมียของโอซิริสนะคะทุรนทุรายค่ะทุกคนคือไปตามหาสามีของตนเองนะคะ ทุกคนคือไปทั่วอาณาจักรเลยเดินหา หาทุกอย่างนะจนนางไปเจอที่เมืองมนุษย์ค่ะทุกคน ฉันเจอแล้วที่นี่แหละเป็นที่ที่โลงศพของสามีฉันและมีสามีฉันอยู่ในนั้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งโลงศพของโอซิริสนะคะ ทุกคนลอยตามแม่น้ำไนล์ไปแล้วก็ไปติดอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งต้นไม้ต้นนั้นนะมันใหญ่มากๆ รากของต้นไม้ก็เลยแบบปกคลุมโลงศพของโอซิริสไปเลย ดังนั้นการที่เอาคนตายเนี่ยมาใส่ในโลงศพเขาก็เลยเรียกว่าการทำมัมมี่นั่นเองค่ะทุกคนมัมมี่ตัวแรกของอียิปต์นะคะทุกคนก็คือโอซิริสนั่นเองเทพีไอซิสนะคะทุกคนก็ไม่ล้มเลิกความพยายาม คือนางจะเอาสามีของนางเนี่ยมาชุบชีวิตคืนให้ได้ นางรู้ว่าโลงศพของผัวนางเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นี้ นางก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ทุกคนแต่ณเวลานั้นมีราชาราชินีสองคนนะคะ ทุกคนคือกำลังจะสร้างเมืองสองคนนี้ก็เหมือนได้กลิ่นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นที่หอมมากต้นนี้แบบหอมมากๆ เขาก็เลยต้องการที่จะเอาต้นไม้ต้นเนี้ยไปทำเสาวัง ต้องบอกว่าถ้าเราไปฟังในเรื่องที่เขาเล่ากันเนี่ยว่ามัมมี่ตัวแรกคืออะไรอย่างเงี้ย คือ story อาจจะคล้ายๆกันแต่ทุกคนน่ะไม่มีใครพูดเหมือนกันเลย จากนั้นเนี่ยไอซิสก็ได้รู้นะคะว่าต้นไม้ต้นนี้คือกำลังจะเอาไปทำเสาในเมืองแห่งหนึ่งนะคะ นางก็เลยแบบแปลงตัวกลายเป็นคนแก่นะเพื่อจะเข้าไปอยู่ในวังนั้น ซึ่งราชากับราชินีก็สงสารนางก็เลยให้นางอ่ะไปดูแลลูกของราชากับราชินีนะคะทุกคนจากที่นางได้เข้าไปอยู่ในวังนะคะ มันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆ มากมายว่าจะเป็นไฟไหม้อะไรต่างๆ มากมายนะคะ ทุกคนแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะทำให้ราชากับราชินีรู้ว่าไอซิสเนี่ยเป็นเทพีก็คือไอซิสเนี่ยไปฟื้นคืนชีพให้ลูกของราชากับราชินี ที่ลูกของราชากับราชินีเนี่ยตายเพราะเกิดเหตุไฟไหม้นะคะทุกคนนางก็เลยไปฟื้นคืนชีพ ราชากับราชินีก็เลยตกใจมากวิทำได้ยังไง ก็เลยเพิ่งมารู้ว่าไอซิสเนี่ยคือเทพี
ท่านเทพีถ้าท่านอยากได้อะไรท่านบอกข้ามาเลย ขอบคุณท่านที่ช่วยลูกของข้าไว้อะไรอย่างนี้นางไอซีเลยบอกว่า
ข้าไม่ขออะไรมากหรอกข้าแค่อยากจะได้เสาเมืองของเจ้าไปไว้ที่บ้านค่ะ เออ ไม่มาก ไม่มากเลย แต่ว่าขอเสาเมือง ราชากับราชินีก็เลยให้ไปนะคะทุกคน เพราะว่าไอซิสเนี่ยได้ช่วยลูกของราชากับราชินีไว้ นางก็เลยว่านางอ่ะจะไปหาสมุนไพรจะมารักษาผัวนาง นางก็ไม่รู้ว่าจะฝากศพเนี้ยไว้กับใครดี ถ้าฉันวางไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวซิสมันก็จะมาฆ่า ถ้าฉันเอาไปด้วยฉันจะหอบโลงไปยังไงอ่ะนางก็เลยให้น้องสาวของนางนะคะ ก็คือเนฟซิสมาดูแลศพของโอซิริสให้นะคะทุกคนระหว่างที่นางไปหาสมุนไพรในป่าเนาะแต่ด้วยความที่เซตเนี่ยนางรู้ทุกอย่างนะคะทุกคนนางเป็นตัวร้ายใช่ปะตัวร้ายส่วนมากก็คือจะรู้ทุกอย่าง ก็เลยแบบว่า รู้แล้วว่าศพของโอซิริสเนี่ยอยู่ตรงนี้มาเพื่อจะฆ่าศพของโอซิริสซ้ำอีกครั้งเซตก็เลยแบบว่ามาเกลี้ยกล่อมมาพูดหลอกอย่างงู้นอย่างนี้ให้เนฟซิสเนี่ยบอกที่ซ่อนของศพมาซึ่งเนฟซิสก็คือแหละบอกไปนะคะทุกคนเซตก็เลยจัดการหั่นศพของโอซิริสนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปทิ้งรอบอียิปต์เลยค่ะ
ประมาณแบบว่าจะชุบชีวิตใช่ไหมถ้าฉันหั่นเป็นท่อนๆเนี่ยนางหาไม่เจอแน่ยังไงนางก็หาชิ้นส่วนไม่เจอ
พอไอซิสกลับมาเนี่ยคือแบบเสียใจมากร้องไห้แบบทำไมเธอทำกับผัวฉันอย่างนี้นางก็เลยแบบไม่ทนนะคะนางก็เลยไปหาค่ะไปหาชิ้นส่วนของผัวนาง หาทั่วประเทศอียิปต์นั่นแหละแต่ถามว่าหาเจอไหมเจอนะคะทุกคนเจอทุกชิ้นส่วนเลยแต่มีชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นส่วนที่หาไม่เจอนั่นก็คือ กีค่ะเจอทุกส่วนแต่ส่วนที่ไม่เจอก็คือ กีของโอซิริสอวัยวะเพศของโอซิริสอะคือหาไม่เจอเพราะว่าเซตอะตัดตรงนั้นแล้วก็เอาไปทิ้งที่แม่น้ำไนล์ปลาก็เลยกินไปนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนถึงขั้นตอนที่ยากเลยก็คือการเขียนอายไลเนอร์นะคะทุกคนตอนนี้เหมือนฉันแบบว่า หน้าเฉียวอยู่แบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออมี Eye on Me Liquid Eyeliner ที่จริงของเขามีทั้งหมดสองสีนะคะทุกคนแต่อ้ำจะขอใช้เป็นสีดำแล้วกันเนาะเนื้อของเขาเนี่ยแบบกรีดง่ายแล้วก็แห้งเร็วมากๆนะคะทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเป็นเส้นที่คมมากๆอันนี้คือชอบมากๆ ตามมาแล้วนะคะทุกคนสรุปแล้วก็คือไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเราแบบว่า เขินจังเลยอะ
ทำรายการแบบแต่งหน้ามานานแล้วก็จะแบบ
กรีดอายไลเนอร์ก็คือแบบ เศร้า อ่ะกลับมาเล่ากันต่อซึ่งไอซิสเนี่ยก็ได้ชิ้นส่วนของโอซิริสทั้งหมดแล้วนะคะทุกคนขาดอย่างนึงก็คือกีของโอซิริสนั่นเองก็คือมันหาไม่ได้เนาะเพราะว่าโดนกินไปแล้วนางก็เลยเอาร่างกายนะคะชิ้นส่วนของโอซิริสเนี่ยมาประกอบกันโดยใช้พลังของนางนะคะทุกคนแบบเสกขึ้นมา ผัวของฉันจนตื่นขึ้นมาอ่ะทันใดนั้นโอซิริสก็คือตื่นขึ้นมาค่ะทุกคนแต่ด้วยความที่โอซิริสเนี่ยร่างกายนางอ่ะขาดกีไปค่ะทุกคนนางก็เลยแบบกลายเป็นคนไม่ได้สุดท้ายนะคะโอซิริสเนี่ยก็ได้เดินไปที่โลกแห่งความตายแล้วก็ได้ไปเป็นเทพแห่งความตายนั่นเองค่ะทุกคนตำนานอะไรพวกเนี้ย คือไปฟังสิบรอบคนเล่าก็ไม่เหมือนกันแต่คือตำนานก็เป็นตำนานอ่ะเนาะอย่าไปยึดติดเนาะฟังแบบสนุกสนุกเอออะไรอย่างนี้ขอบคุณข้อมูลนะคะจากพี่ช่อง Point of View ด้วยนะคะทุกคนก็คือปกติเนี่ยอ้ำเป็นคนที่ดูแล้วก็ฟังเรื่องราวอะไรต่างๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนก็เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไป finish look กันดีกว่าค่ะทุกคนไปเริ่ม Girl เออ ซึ่งอ้ำมี inspiration แล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะคะทุกคนมาจากรูป รูปร่วง แกฉันกรี๊ดมากเพราะมันเป็นรูปที่แบบเป็นกระจกฉันกลัวน้องแตกแต่แบบ ไม่เป็นไร โอเค เขา ทำให้รู้ว่าสกอตเทปนี้มันไม่แข็งแรง